นั้นมีแต่ให้
เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
เจ้า ชนะ
เสียงพี่บุญนำแน่เลย
ไม่เคยพี่
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยากได้ อะไร หา ให้เต็มที่ ให้เจ้ามากอย่างนี้ พี่ตรมหรือดี เพราะพี่ขาดเธอ
ไปไหนเนี่ย พี่บุญนำพี่บุญนำจ๋า
เอา มัดนะ
ตกใจไหมเนี่ย
มาแต่เมื่อไหร่
พี่นั่นแหละพี่บุญนำพี่ต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากแต่งงานกับเจ้าพี่มาหาฉันวันนี้พี่จะพาฉันหนีไปจากที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ช่วยอะไร ไปไหน ไป
ก็ก็หนีให้พ้นเจ้าไงล่ะจ๊ะฉันไม่อยากแต่งงาน
แสดงว่าเธอโดนจับมางั้นเหรอ
ใช่จ้ะ พี่ต้องรีบพาฉันออกไปนะ รีบไปเถอะ
พี่รู้สึกโมโหมากเลย
โมโห
และโกรธแค้น
แค้นจ้ะ
เป็นที่สุด ไม่ได้
แน่นอน
เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะ พี่คำมั่นสัญญา
จ้ะ
ว่าพี่จะต้องตามฆ่า ไอ้สองพิญญาให้จงได้
สอนไหนอ่ะ
เจ็บ ใจคนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร
เรื่องไหนเนี่ยเรื่องอะไรวะเนี่ยเออ
ให้มันวอดวาย บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจจะอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมีอาจจะอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง
สาวบางโพมันโง่จริงๆอ่ะอ่ะ สาวบางโพมันโง่จริงๆอ่ะ
แต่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 
นี่มันมีเสน่ห์แก้แก้มาค่ะท่านเป็นไม่ได้สวยไปทุกสิ่ง
แต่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 
เดี๋ยวยังไม่ว่าสะโพกเลยนะ
ไม่ต้องวัดต้องวดมีสะโพกด้วยไงเนี่ย
มันยังไม่ถึงท่อนนั้นเลยอ่ะ
ไม่ว่าคอแล้วก็มาเอวเลย
พี่ไป พี่ไปพี่ไปก่อนนะ
จะไปจริงเหรอ
อีแดนตัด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 
ยัง
อีแดนตัด เห็นมันนี่สิ
ไม่ไปเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
เผื่อดีใจด้วยนะ
จ้ะ
เหมาะกันดีอ่ะ แล้วไอ้นะกูหายไปไหนวะเนี่ย
จะเป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาทำไมด้วยหมอก็ต้องใช้วิชา
แต่ก็โพแล้วเนี่ย
จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวเตะท่าพี่จะเป่ากระหม่อม อนาตปัจเจยอปติเทเทนะอปัจจยอปติเทเทอปัจจิโกอปติเจเจเจโอมเพียง
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ซื้ออะไรอ่ะเธอ
เฮ้ย มึงโดนเหรอ
โดน
ไม่ใช่ไม่ได้เป่ามึง
ฮะ
เอาคืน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 
เออเล่นง่ายนะ
อุ้ย น้ำหมวย
อาฮี
นั่นไง เรียกกูไอเฮียเขาแล้ว ไอเฮียสิไอเฮียยังไม่ทันเล่นจากกันแล้วเหรอ
ไอ้ ไอ้ไอ้ต้องช่วยเอานะ
มาอยู่นี่ได้ยังไงบอกกูว่ามา
ก็ไอ้หน่อยอ่ะไอ้หน่อยไอ้หน่อยที่มันเป็นง่อยแล้วก็โดนเงี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ไงนะ
ไปเงี้ย
ใช่มันจับตัวหนันมา
โอ้ไอ้
จะให้หนันแต่งงานนะหนันไม่ยอมนะ
จะให้หนังแต่งงานด้วย โอ้
ไม่ยอมนะ
สะอึ้งสะอึ้ง เฮ้ย ถือเหล็กถือลังว่ะ
จะช่วยไหมเนี่ย
ช่วยมาช่วยโดยเฉพาะเลย
ไปจากกลางมือเลย
อัศนัยมันทำมากเกินไปแล้ว
ใช่
มันทำไม่ถั่วต้มแล้วอย่างนี้นะเดี๋ยวอ้วนจะไปจากกลางมังหรือรออยู่ตรงนี้
โชคดี
นะกับในเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยกแยกแยกกันอยู่ แยกกันเลย
โชคดีนะ
จงดีเดี๋ยวมานะ
ไปเลย
ไปก่อน ลงปัน ลงเหล่า ลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
ภาษาอะไรของมึงวะ
ลิงชิงหวี
มีลิงด้วย
ชิงชิงเห่า
ลิงมึงเห่าไล่เหรอ
เฮ้ เห่าเห่าเห่า เห่าเห่า
ห้องห้อง
อ่าชักเลยชักเลย ชักเลยชักเลยชักหมา
ภาษากันซะแล้ว
ปากเสีย
ไม่ได้ลาชมชักหมา
ไปเลย
ยูหูแป๊กกอง
ตัวไหนเนี่ย
โถ แต่ละคนแต่ละคน ไหนไปชักอยู่ไหนวะเนี่ย ดีๆนะ
ละละ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานไปเล่นท่าข้ามเมื่อวานผมไม่เล่นท่าข้ามมีคนมาถามมาสอนรามใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย เพราะว่าเฮ้ย น่ะ
เฮ้ย
โดนชักแล้ว
ไหวแล้ว
ไปเร็ว
มาดู
น่ะ สอนรามใช่ไหมเนี่ย
พอแล้ว จะหลับจะนอน
มึงมาหลับเลยหน้าเวทีเนี่ย ว่างมากเหรอ
ยังจะขยันเต้นอีกนะ
ทำไมอ่ะเต้นไม่ได้เหรอ
นี่เจ้าพี่อะไรเนี่ยผมฉันงงไปหมดแล้ว
งงใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวคนนี้ไปคนโน้นมามันอะไรเนี่ยเพคะ
ใช่ ยังไงแน่ไปคะ
ก็ จะบอกให้นะแล้วก็ทำความเข้าใจไม่ต้องงงด้วยทั้งหมดนะทั้งบุญนำที่โจรกฤษณะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
โอ้ยหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกโกหกหรือเปล่า
เป็นคนคนเดียวกัน นั่นน่ะสิเพคะ
ก็ที่เราเป็นได้ทั้งสามร่างนะมีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาไว้ถ้าเราอัศนัยอยากจะเป็นเจ้าแต่ว่าต้องเป็นง่อยนะต้องสวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดต้องสวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะต้องสวมนิ้วนาง
แหวน
เป็นไปไม่ได้หรอกเพคะเจ้าพี่ผมฉันไม่เชื่อหรอก
ใช่
เป็นไปได้สิเนี่ยเล่นจะจบเรื่องแล้วเนี่ย เป็นไปแล้ว
แล้วทำยังไงถึงจะให้เชื่อล่ะเบคะ
ปรบมือสามครั้งถ้าคุณนำที่ตัวกฤษณะจะออกมาครบเลย
ไหนลองทำให้ดูก่อน ไม่เชื่อได้ยังไง
ฉันจะคอยดูไหมคะ โอ้โห โอ้โห จะครบสามไหมเนี่ย
โย
เออ หา ครบแล้วครบแล้ว
ไหนเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
คอยดูเลยคอยดู
ไม่เห็นมีใครออกมาเลยเนี่ย
ไม่เชื่อเหรอ
โกหกตลอด
มากคอยดูได้
พี่บุญนำอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าจริงๆด้วย
ออกไปไหนกันอ่ะ เดี๋ยว
เขาไปไหนกันนะ
ดูสิพอตบมือปุ๊บลุกกันเนึบ
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ยังไม่เลิกครับ
ดูแต่ละคู่แต่ละคู่สิเนี่ย แล้วดูคู่เราสิเนี่ย
อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวฟังขนุนแหล่ก่อน
อ๋อย้ายที่เฉยๆ
ทำไมล่ะเป็นอะไรล่ะลานีฮะเป็นไร
เดินไปด้วย